โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับบุ๋มในช่อง Swiftie Craftmer กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บุ๋มก็จะมาสอนสร้างบ้านสไตล์อังกฤษหลังนี้กันนะคะ โอเคก็เป็นบ้านแบบกึ่งโมเดิร์นนิดนึงนะคะ ก็เป็นบ้านสไตล์อังกฤษที่สร้างไม่ยากเท่าไหร่ก็ไปเริ่มที่สร้างกันเลย โอเคนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็ขั้นแรกให้เราวางบล็อกเอ่อหินแกรนิตมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็วางลงมาด้านนี้อีกหนึ่ง หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้มาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็มาด้านนี้อีกเจ็ดบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค แล้วก็มาทำด้านนี้ก็วางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็วางลงมาอีก หนึ่ง สอง แล้วก็วางมาด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วางลงมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นับมา หนึ่ง สอง ผิดผิด โอเค ต่อไปนะคะ แล้วก็วางบล็อกบล็อกเอ่อบล็อกเคนะคะ สีเทา สีครีมมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกสิบต่อไปแล้วก็วางตรงนี้ โอเค ให้ได้แบบนี้นะคะ ก็วางมา โอเค ต่อไปตรงนี้นะคะ ก็วางขึ้นมา เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม เดี๋ยว <laughs> วางตรงนี้ก่อน วางกระจกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วาง เอ่อ หิน แล้วก็วางไม้แปรรูปสีดำ แล้วก็ตรงนี้ก็วางกระจกขึ้นมาเลยนะคะ ปุ่มรีเร็วหน่อยก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะ <laughs> โอเคก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ วางเอ่อไม้สูงขึ้นมาหนึ่ง สอง สอง สาม สี่หรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหม ก็วางตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่ง ตรงนี้เว้นไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมา อือฮึ ตรงนี้ก็วางปิดเลย ให้มันได้ช่องเดียวแบบนี้นะคะ ต่อไปก็วางด้านนี้ หนึ่ง อ่า สอง ตรงนี้ก็เว้นไว้หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็วางตรงนี้ แล้วก็เว้นไว้สองบล็อกนะคะ ตรงนี้ก็วางเชื่อมกัน เรียบร้อย แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ เอ่อ ปิดไปหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็วางบล็อกไม้ขึ้นมาอีก หนึ่ง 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 สอง สาม นะคะ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ก็เว้นไว้ เพิ่งนะ วางตรงนี้ขึ้นมาก่อน โอเค แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้เว้นไว้สามช่องนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็วางขึ้นมาหนึ่ง ก็เว้นไว้สองช่องนะคะ อืม แบบนี้ แล้วก็วางขึ้นมา รอบๆเลย สามบล็อก โอเค ต่อไปนะคะ แล้วก็มาทำตรงนี้ ตรงนี้ก็ให้วางขึ้นมาอีกหนึ่ง ตรงนี้วางขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ น่าจะใช่ ใช่ไหม แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมา อุ้ยไม่ใช่ ตรงนี้ขึ้นมาแค่นี้พอ ตรงนี้เป็นไว้สองช่องนะคะ ให้มันแบบเรียงลำดับกันพอดีเลย แล้วก็ด้านนี้ หนึ่ง เอ้ย หนึ่ง สอง ก็ เอาทำไมมัน อ๋อ ลืม ลืมวางตรงนี้ อือหือ หนึ่ง สอง โอเค แบบนี้ วางตรงนี้ ชึบ เรียบร้อย ตรงนี้ก็วางขึ้นมาเลย วางเชื่อมกัน โอเค ตรงนี้ก็วางเชื่อมกันให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ได้แบบนี้ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะมาวางตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ วางแบบวางไม้ให้เต็มเลย เป็นพื้นชั้นสอง เดี๋ยวเราค่อยมาทุบออกทำบันไดทีหลัง ตรงนี้บุ๋มขอ ขอรีเร็วๆหน่อยนะคะ โอเค ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราก็วาง เอ่อ พื้นไม้ด้านในเลย อื้อหือ สลาม ขอข้ามแป๊บ โอเค วางให้เสร็จเลย อื้อหือ เมื่อกี้นี่แบบฆ่าสลามตัวใหญ่มาก ไม่รู้ทำไมหาวิธีเอามันออกไปไม่ได้ ผมสร้างแมปใหม่หลายรอบแล้วนะ วิธีแก้ปัญหาทำไงก็ไม่รู้อะ นอกจากปล่อยมันไปแบบนี้แหละ โอเค ก็จะได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาวางหลังคากันเลย ขั้นแรกก็วางบล็อก เอ่อ บันไดอิฐบล็อกนะคะ หรือ stone brick ใช่ไหม <laughs> แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็บันไดกับหัว มาออกมาแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ลืม อ่าฮะ ได้แบบนี้แล้ว ก็วางบันไดกับหัว โอเค ต่อไปนะคะ เราก็วางบันไดอิฐนะคะ ยาวเลย อือฮึ แล้วก็วาง เอ่อ บันไดสโตนบริกตรงนี้ โอเค แล้วก็ด้านนี้ ตรงนี้ก็วางบันไดอิฐชึบ อืม วางผิดกระจาย โอเค ตรงนี้ก็วางเป็นยอดชึบ แล้วก็วางสแลบ เดี๋ยวไม่เอาสแลบมาเป็นไร เดี๋ยวเราค่อยวาง ตรงนี้ก็วางวางอีกหนึ่ง นี่ก็วางบันไดกับหัว โอเค ตรงนี้ก็วางบันไดกับหัว โอเค โอเคเลยยังไม่เสร็จเลย <laughs> โอเค ตรงนี้ก็วางเป็นยอด ชึบ นี่เดี๋ยว เอาสแลบแป๊บนึง ก็วางสแลบไปนะคะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็มาจัดการวางตรงนี้เลยก็ วางบันไดอิฐเหมือนเดิมค่ะ เอาชึบ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็วางยาว เอา อือหือ ตรงนี้ก็วางออกมา เฮ้ย <laughs> โอเค ตรงนี้ก็วางบันไดกับหัว บันไดกับหัว บันไดกับหัว แล้วก็บันไดกับหัว แล้วก็ด้านนี้ เอาวางไม่ได้ โอเค ไปแล้วก็วางบันไดอิฐนะคะ วางยากจัง เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ก่อนก็ได้ ในการวางนี้ขึ้นมาสองบล็อกนะคะ แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่ง อุ้ย ทุบออกนะคะ นี่ให้ได้แบบนี้นะคะ โอเค ตรงนี้เราก็วาง วางเข้ามาแบบนี้ มันจะได้วางแบบ วางบันไดง่ายๆ นั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำบันไดกันนะคะ ก็นับมาจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วางบล็อกที่เจ็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็วางบันไดกับหัวตรงนี้สองอัน แล้วก็วางขึ้น ชึบ ชึบ ก็วางแบบนี้ ตรงนี้ก็ทุบออก โอเค ต่อไปตรงนี้นะคะ แล้วก็วางบล็อกเคขึ้นมาเลย จงเหลือไว้หนึ่งช่องตรงนี้นะคะ ก็วางลงมาหนึ่ง สอง ต่อไปแล้วก็มาวางด้านนี้ ก็วางตรงนี้ขึ้นมา อืมฮึ โอเค ตรงนี้ก็วางลงมา จง จน จนเหลือสองบล็อกนะคะ พูดไม่ถูกแล้ว ตรงนี้ผมว่ามันเยอะเกินไปไหม เยอะเนาะ เราก็ต้องวางลงมาอีกหนึ่ง โอเค แล้วก็วางกระจกซะ แล้วก็วางกระจกด้านนี้ โอเค ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้ปิดไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตรงนี้แล้วก็วางแผ่นกระจกไปนะคะ แล้วก็วางบล็อกเคขึ้นมาอีก แล้วก็ด้านนี้ ส่วนตรงนี้ก็วางเป็นกระจกสีดำเหมือนกัน อืม เสร็จแล้ว ยังเหลือตรงนี้อีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมก็วางตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งสอง วางรอบๆเลย ตรงนี้เว้นไว้ ต่อไปก็วางบันไดบล็อกอิฐสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็วางตรงนี้ ตรงที่เว้นไว้เราจะวางเอ่อเป็นสแลบนั่นเองนะคะ ก็เอาบันไดอิฐบล็อกมาวาง สแลบ สแลบแถวนี้ไม่มี <laughs> ตรงนี้ก็วางบันไดกับหัว บันไดกับหัว แล้วก็วางบันไดชึบ อ่ะ ตรงนี้ก็บันไดกับหัว โอเค แล้วก็เอาสแลบ สแลบอิฐบล็อกด้วย หินสิเออ แผ่นหิน ทำไมชอบแบบพูดผิดอยู่เรื่อย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็วางเป็นบันไดกับหัว บันไดกับหัว ก็วางเป็นบันได บันไดกับหัว โอเค ตรงนี้ก็วางแผ่นอิฐไปชึบ ตรงนี้ก็วาง เอ่อ บันไดอิฐสีแดงไปนะคะ โอเค ตรงนี้ก็วางไปชึบ อุ้ย เหลือตรงนี้ วางขึ้นมา หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็วาง เอ่อ บันไดอิฐสีแดงสลับกับ ไม่ใช่ บันไดอิฐสีแดงสองบล็อกนะคะ แล้วก็แผ่น <laughs> บันไดแผ่น บันไดหิน บันไดหินบล็อก เออ กว่าจะคิดชื่อไอเทมได้ ตรงนี้วางเป็นสีแดง โอเค แล้วก็วางบันไดกับหัว หืม วางบันไดกับหัว ชึบ นี่ก็บันไดกับหัว เดี๋ยวนะ <laughs> วางยังไม่ได้เลย โธ่ วางออกมาชึบ อือฮึ ทีนี้ก็วางเป็นบันได ทีนี้ก็วางมาหนึ่ง สอง แล้วก็บันได ตรงนี้ก็บันไดกับหัว บันไดกับหัว โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ วางบล็อกเคปิดไปนะคะ แบบนี้ ชึบ ให้มันเหลือสองช่องใส่กระจก ปิดตรงนี้ แบบอาจจะทำเป็นห้องเก็บของหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ใช้ไม้ปิดไปให้เรียบร้อย แล้วก็วางประตู ประตูอยู่ไหน อ่า เรียบร้อย เหลือตกแต่งนิดหน่อย โอเค ต่อไปก็วางตรงนี้นะคะ หนึ่ง หก สาม โอเค ตรงนี้ก็วางเป็นหินหยาบ แล้วก็วางด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็วางตรงนี้ออกมา ต่อไปก็วางใบไม้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็ปลูก ปลูกหญ้าไปนะคะ โอเคนะ ยังไม่เสร็จ โอเค ผมก็ว่ามันน่าจะเหลืออีกอย่างสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> ก็เอาเอ่ออิฐบล็อกออกมา โอ้ไม่ใช่ หินบล็อกหินออกมานะคะ ใช่ไหม อิฐบล็อก เออ ถูกแล้ว ก็วางตรงนี้นะคะ นับลงมาหนึ่ง สอง ก็ทุบตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็วางขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้วางขึ้นมาหก โอเค ตรงนี้ก็วางแบบนี้ อืม วางขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกนะคะ แล้วก็วางแบบนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้วางขึ้นมาหนึ่งบล็อก แล้วก็วางกับหัว เฮ้ย วางกับหัวค่ะ โอเค แล้วก็ด้านนี้ก็วางกับหัว โอเคนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านสไตล์อังกฤษหลังนี้ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์กันด้วยก็ดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ